ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับกุนซือพาเฮงนะครับสำหรับวันนี้ประเดิมเลยนะครับ สู่ต้นเดือนนะครับ สถิติตอนนี้นะครับที่เราเปิดมานะครับ แนะนำแล้วก็ศึกษากันหน่อยนะครับ เปิดมาตอนนี้นะครับ เราเจอห้องไม่เกิน 3 ตัดนะครับ ทั้งสถิติฝั่งแดงกับน้ำเงินนะครับ โดยตอนนี้นะครับเริ่มมาที่ 16 เกมนะครับ โดยเป็นห้องพื้นฐาน basic นะครับที่เราควรเลือกเล่นแล้วนะฮะ 15 เกมขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมขอตัดแดงลองเชิงไปก่อนนะครับสำหรับไม้แรกนะครับ เพราะโดยรวมตอนนี้นะครับเราเห็นได้ชัดเลยนะครับปิงปองกับ 2 3 2 นะครับ เห็นได้ชัดเลยตอนนี้ยังไม่เกิน 3 ตัดนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราตาม 2 ตัด 3 ไปก่อนเลยละกันนะครับ สวยนะครับ เป็นไม้แรกนะครับที่เปิดมาประเดิมได้ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะนั่งกันสักพักหนึ่งนะครับ ขอ budget ฟาร์มขึ้นมาสักเท่าตัวหนึ่งละกันนะครับ อ่ะ เกมนี้นะครับจากสถิติแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ตอนนี้เป็น 2 ตัด 1 นะครับ จาก 3 เกอร์ด้วยนะครับ ตัวทึบตอนนี้เหมือนจะชงให้ไปที่น้ำเงินนะครับ น่าจะไม่ลงมาคู่ตัด 3 นะครับ เพราะโดยรวมตอนนี้ยังไม่มีคู่ 3 ให้เราเห็นนะครับ ขอยอดไปที่น้ำเงินก่อนละกันนะครับ ไม้นี้ขอลองเชิงเหมือนเดิมนะครับ ไม้ไหนเรามั่นใจนะครับ ค่อยทบไปนะครับ การเดิน budget นะครับ เน้นย้ำทุกคลิปนะครับสำคัญกับเรามากนะครับ สวย 7 แต้มนะครับ เขา 6 แต้ม พี่ๆก็ให้ความสำคัญนะครับกับเทคนิคตรงนี้ด้วยนะครับ และก็การเลือกห้องนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ อย่าเลือกห้องที่ต่ำกว่า 15 เกมนะครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ อ่ะ ตัวทึบนะครับชงมาคู่แบบนี้นะครับ BR กับ PR ให้ไปที่แดงนะครับ ให้ตัดที่แดงงั้นผมก็ตัดที่แดงเลยละกันนะครับไม้นี้เดิน 2 นับทบไปนับ 200 นับ การเดิน 2 เนี่ยสำหรับคนที่ทุนน้อยนะครับ ผมว่าค่อนข้างที่จะเหมาะสมแล้วก็เดินง่ายนะครับ การเดิน 2 นะครับเป็นแบบไหนนะครับ เดิน 2 จะมี 4 step นะครับ 1 2 4 6 อะไรประมาณนี้ก็เลือกได้เหมือนกันนะครับ หรือถ้าพี่ๆมี budget เยอะหน่อยนะครับ จะเดิน 2 4 6 8 เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับ การเดิน budget นะครับมีค่อนข้างหลายวิธีนะครับ บอกพี่ๆนะครับอย่าพยายาม all in เลยนะครับอ่ะตัวทึบคู่มาแบบนี้นะครับ ไม้นี้ให้ตัดไปที่น้ำเงินเลยนะครับ ไม่ลงมา 2 ตัด 1 ว่ะงั้นไม้นี้นะครับ ไม้ 3 ของเรานะครับ ไม้ 3 หรือไม้ 4 นะ ขอซ้ำไปที่น้ำเงินเลยละกันนะครับ ตอนนี้เรายังไม่พลาดนะครับ จะพยายามพลาดให้น้อยที่สุดนะครับ ยิ่งเราพลาดน้อยแค่ไหนนะครับ ยิ่งมีผลดีต่อเราด้วยนะครับ สวย หวานเจี๊ยบนะครับ 7 แต้ม เข้า 2 แต้มไปนะครับ ได้ไปต่อนะครับ ตอนนี้เหมือนรูปแบบจะชงมาปิงปองแล้วนะครับแต่เราต้องคาดการณ์ด้วยนะว่าจะยาวสักแค่ไหนนะเพราะสถิติต้นเกมนะปิงปองยังไม่ยาวมากนะสำหรับห้องนี้ บีอาร์คนับยังให้ไปที่แดงอยู่นะครับไหลปิงปองนะครับสำหรับตัวทึบนะ ตัวโป่งตอนนี้นะครับก็ เสียวๆเหมือนกันนะ ผมเชื่อตัวทึบดีกว่านะครับขอไหลไปปิงปองก่อนละกันนะครับเดิน2เหมือนเดิมนะครับ budget เราวันนี้ค่อนข้างที่จะมีน้อยนะพยายามอย่าประมาทนะครับดีที่สุดนะครับและคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับขอให้รับชมเพื่อความบันเทิงและเป็นเทคนิคความรู้เท่านั้นนะครับสวยนะครับ วินต่อนะครับไม้4หรือไม้5นี่แหละ ตอนนี้เรายังไม่พลาดนับโดยรวม 3-4 ไม้นะที่ผ่านมานับ เรายังไปต่อได้นับมันชงปิงปองมาให้เราแล้วนับเราต้องสังเกตบีอาร์กับพีอาร์หน่อยนับตอนนี้ตัวทึบนับยังให้ไหลปิงปองอยู่เลยนับ งั้นผมก็ขอ ไหลปิงปองไปก่อนละกันนับผ่าน2ตัด3มาแล้วนะครับเกมนี้ก็เหมือนเดิมนับขอตามปิงปองไปก่อนเลยละกันนับเดี๋ยวขอซ้ำติดเสมอไปหน่อยนับเดี๋ยวต้องดูนะว่าปิงปองจะไหลตามหรือเปล่านับผมว่าสวยนะป๊อก9หวานเลยนับ5เกมแล้วนับเรายังไม่พลาดนับค่อนข้างที่จะเปิดเริ่มมาได้สวยเลยนับยิ่งเราพลาดน้อยเท่าไหร่ยิ่งดีนับการเลือกห้องนับเป็นส่วนสำคัญนับค่อนข้างสูงนับที่ทำให้เรา มีโอกาสนับและมีเปอร์เซ็นต์นับแนะนำนับเหมือนเดิมนับ15เกมขึ้นไปนับเราสามารถเข้ามา เดินได้เลยนับตัวทึบตอนนี้นับยังยาวอยู่นับสำหรับ3เกินนับโดย ตัวทึบตอนนี้นับชงมาที่คู่ติดนับต้องดูว่าตัดหรือเปล่านับเกมนี้ขอลงไปที่น้ำเงินนับขอตัดปิงปองไปก่อนนับต้องดูว่าตัดไหมนับเกมนี้สวยแล้วแต้มเดียวอ้าวมันบอด ตัดเฉยนับตัดถูกจังหวะนับ3เกินเชื่อได้นับการแยกเขาสำคัญมากนับ ตอนนี้โดยรวมนับ6 ถึง 7 เกมแล้วนับไม่ได้นับเหมือนกันนับเรายังไม่พลาดนับพยายามพลาดให้น้อยนับดีที่สุดนับตอนนี้ budget ขึ้นมานับก็1เท่าตัวแล้วนับสวยอยู่นับค่อนข้างที่จะฟาร์มมาได้เร็วนับเราไม่เดินเยอะด้วยนับเดิน1กับเดิน2นับตอนนี้เรายังไม่ได้ทบ4นับ เพราะวันนี้เราถือ budget มาค่อนข้างน้อยนับเกมนี้ก็ ลุ้นเชิงไปเลยนับที่แดงนับน้ำเงินส่วนมากนับตามสถิติยังไม่เกิน2ตัดนับมี3ตัดหลุดมา1รอบนับต้องดูว่าหลุดตาม3ตัดหรือเปล่าสวย7แต้มนับมัน6ไม่เปิดแล้วนับไม่จั่วก็เจ้าไปนับบวกมานับเรียบร้อย โอเคนับก็สักประมาณนี้ละกันนับสำหรับ3ตัด2นับสำหรับปิงปองวันนี้โดยรวมก็โอเคนะเทคนิคแนวทางนับอยากติดตามรอคลิปหน้าได้เลยนับจะมาเทคนิคแนวทางไหนรับรองมันแน่นอนนับสำหรับวันนี้ก็ปังและขอตัวลาไปก่อนนับสวัสดีครับ